ดู shop ดิมีอะไรกูซื้อมั่ง เฮ้ยน้องให้ของวะ ไอ้เชี่ยเฮ้ยเขาเอาไอ้นี่มาให้นี่เป็นแบบสุดโหสุดเดือดเลยคุณต้องการหยิบต้นไม้อุ้ยให้ไม่หยุดเลยว่ะโอ้คุณรวยจัดเลยนะตัวที่เขาเอาให้ โคตรโหดนะพี่ จริงไหม พี่ก็ว่างั้นเนี่ยแบบโคตรดุโคตรเดือดเฮ้ยมันเข้ามาแล้วเอาอีกไหมพี่ มาเลย เอาว่ะแล้วผมมีแบบน้องให้ไม่หยุดเลยอะแบบของเต็มไปหมดแล้วตัวเลยเยอะแยะไปหมดเลย เอาว่ะการเติบโตแบบก้าวกระโดดนี่มันเป็นระดับอะไรอะพี่กดตรงกระเป๋าแล้วกดสวมใส่สุดยอดอะ คืออะไรวะ คือยังไงนะกดกระเป๋าแล้วกดสวมใส่ อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้ อย่างนี้นี่เองชอบจริงเลยเล่นแบบว่าเล่นตอนไลฟ์แล้วแบบว่ามีคนมาให้ของเนี่ยเอ้ยปิวปิวกูโดนอะไรวะเอาว่ะเราแม่งรวยแล้วซื้อนี่ได้เลยนะแล้วก็ ไว้500,000เฮ้ย อะไรอ่ะบอสมาเหรอโอ้ชิตบอสมาวะบอสมา ยังไงวะจำกัดเอาเรียบร้อยเอาบอสแตกวางลงไป อุ้ยมีรถถังด้วยว่ะไอเชี่ยกูเป็นรถถังวางให้ยิงกันดีเลยเอาจัดโอ้โหยิงแบบโป้งเดียวแบบ หน้าไงซื้อเพิ่มเลยกันซื้อเพิ่มผมขายเลยได้ปะ ผมสามารถขายพวกมีมออกไปหมดเลยนะแล้วเราต้องขายระดับไหนดีครับระดับแตกแล้วกันกับหมากาบอ๋อเลือกได้ครับปกติเราใช้ระดับไหนกันระดับจำกัดโอ้ เอาว่ะทุกทีเราใช้รุ่นนี้กันครับหนูเอาแต่ความลับจำกัดแล้วพี่เลือกกันได้เหรอพี่แบบพี่เป็นผู้เริ่ม เขาเรียกว่าไงผู้ เพิ่งเริ่มเล่นอะอะไรวะแล้วเราก็ไปเรื่อยฮะ แล้วมันจะขายอัตโนมัติด้วยว่ะลืม โห ศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยมันบุกเข้ามาแล้ว มหากาพย์สายลุงไม่ได้สีไอ้นี่มา สวมใส่ดิใส่ปะไม่ใส่นะคือแบบคือกระจอกเกินเฮ้ยแถวนี้คือไม่ไหวนะมึงก็เข้าจังเลยแถวเนี้ย ล้านหนึ่ง เอาไปเลยล้านหนึ่งอุ้ยอะไรวะไข่เหรอ อ๋อ เดี๋ยวกูซื้อไข่มาด้วยเหรอมาดิได้อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเครื่องตรงนี้มันใช้ยังไงครับเครื่องผสมเนี่ยคุณต้องเกิดใหม่เหรอเกิดใหม่ต้องมีฉลามกับไอ้นี่เหรอแล้วก็มีเงินล้านหนึ่งคือเงินล้านหนึ่งเนี่ยกูเกินละแต่เราต้องมี2ตัวนี้แน่เลยนี่คืออะไรครับ ซื้อก่อนแล้วกันปืนว่ะเอายิงทำอะไรวะผ่านไปแค่กี่ทีวะไม่ถึงชั่วโมงประมาณได้สัก ที่จังหวะนัวๆกันสัก10 กว่านาทีมั้งแบบส่วนผมเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเฮ้ยแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะใช้ล้านหนึ่งนะ เอาดิวะไม่รู้ทำอะไรได้นะ ฮะไปไหนเนี่ยผสมตัวไม่รู้เหมือนกัน อ๋อนี่คือแบบว่า คือเวลาอะไรวะ <laughs> เวลาจะหมดแล้วบึ๊บหมดแล้วมันมีซื้อไม้ใหม่ไหมเนี่ยกูอยากได้ไม้ใหม่วะนี่สวนน้องเหรอ อ๋อต้นอะไรวะเนี่ยโหแม่งผลิตตังแบบวิละแสนกว่าเก็บตัวหนึ่งตังขึ้นไป100 ล้านอ่ะ เขาขยายสวนไปข้างหลังไงวะผมยังไม่ได้ขยายเลยพี่จะเอาอะไรผมให้เลือกหนึ่งอย่างอะไรโหดสุดฮะ แล้วพี่อยากได้เนี่ยพี่อยากได้ต้นเขียวๆเฮ้ยมาแล้ววะ มาแล้วไงได้มาแล้ววะ แล้วมันอยู่ไหนวะ นี่ไง วางไหนดีวะสร้างแถวใหม่ดีกว่าตอนนี้คุณเป็นหัวแถวแล้วมันคือตัวดูบตัวดูบคืออะไรฮะมันโหดปะนี่สวนน้องโมมีเนี่ยเหรอโอ้ยน้องโมมีเขาวางกันเป็นแบบระเบียบนะสวนกูนี่แบบวางแบบเละเทะหมดเลย <laughs> กูวางกันเต็มอ่ะลืมดูประสิทธิภาพของมันเลยว่ามันแรงไหมโอ้ทีเดียวแตก มันคือตัวที่แฮกมา ฮะไอตัวเขียวเหรอแล้วจะโดนแบนไหมเนี่ยแฮกมาเนี่ยโอ้โหไอแถวนี้คืออยู่ตัวเดียวพอจบ 55 DPS อันนี้ 404 DPS อะต้องไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นเหรอว่ามันโหดแค่ไหนเอ้ยอันนี้600นะบ้านเราตึงทุกตัวอ๋อแถวขวาเนี่ยแถวขวาค่อนข้างที่จะไม่มีตัวโหดนะเราก็จะใส่ตัวโหดลงไป ใช่ปะตัวองุ่น องุ่น มึงอยู่หน้าสุดเลยไหมอยู่นี่ดีกว่านี่ผมขอแครอทหน่อยเดี๋ยวผมทำตัวที่ damage เยอะให้ แครอทแล้วก็มันอยู่ไหนวะแค่เอา เฮ้ยแครอทกูไปไหนวะอยู่ที่พืชพี่อ๋อ <laughs> กูนิ่งเลยเมื่อกี้แบบเฮ้ยหายไปไหนวะน้องๆเขาเล่นกันเก่งยังเลยทุก map เลยนะ <laughs> ตั้งแต่ Grow Garden แล้วแถวนี้ชิวอ่ะโหรถถังแม่ง <laughs> ฮะ 2.8K เลยเหรอรถถังอ่ะ ทำไมเยอะกว่าตัวนี้อีก ซึ่งผมไม่เยอะนี่อันนี้400,000นี่หว่าใช่ปะไม่400,000นี่หว่าเมื่อไหร่บอสจะมา แล้วเราฆ่าบอสเราไม่เห็นได้อะไรเลย เฮ้ยมาแล้วเหรอ พี่ผมเอาแครอทไปผสมมาให้ละ พี่ผสมเองไม่ได้อ่ะ เชด นี่มันที่วางเลยนะเนี่ยใช่ปะเราต้องไปวางนี่นะ ทุบ โอ้โห เฮ้ย 31.2K โคตรเดือดโคตรอันตรายน้องเขาวางเป็นระบบจัด ห่อ เอาตัวนี้มาวางไว้แบบเซตหลังอะแบบ เรียกอะไรนะกองหลังเฮ้ยตัวนี้แบบโจมตีระยะใกล้เหรอโคตรแม่งโคตรพืชปะทะซอมบี้อ่ะ อันนี้คือแบบไฟแม่งลุกกูมองอะไรไม่เห็นเลย 4K 5K 9K ว่าจะเอาของให้เขาสักหน่อยแต่ว่า ตัวที่เขามีคือแม่งโหดกูเยอะ นี่เรามีอันนี้ครับ ต้องลองใช้หน่อยเนี่ย ปึ๊บสุ่มเลยไป ลุย ปึ๊บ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 ขอตัวโหดได้ไหมฉลาม What the fuck ลองกดใส่ดิมีอะไรเปลี่ยนไหมปึ้มเฮ้ยมีเปลี่ยนอยู่นะตัวนี้เปลี่ยนครับไฟลุก448ล้านเอาตอนต้นไลฟ์ผมมีกี่ล้านนะพี่ขอตัวความตังหน่อยอะคืออะไรวะตัวฟาร์มตังเหรอเอามังกรพี่ไป พี่ให้ตัวนี้ รับตังกันเลยเนี่ยว่ะ ฟึบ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  ส่วนผมตัวไหนแพงสุดวะตัวนี้ปะตัวนี้ที่น้องเขาทำให้นะครับ มีตัวไหนตึงกว่านี้ไหมไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้วแลกมังกรได้ไหมมังกรผมให้ใครไปบ้างวะ <laughs> มาเอานี่ไงน้องจะแลกแล้วโอ้โหมี500ล้านแล้วเว้ย ผมอยากผสมมั่งว่ะแม่งกูผสมไม่ได้ เราต้องมี เอ้ยเรามีเอ้าได้แล้วนี่แล้วถ้าผมกดเกิดใหม่มันจะเป็นยังไงครับถ้ากดเกิดใหม่ตัวจะหายเวนเอ้ย เอาตัวนี้ไปน้องพี่แบบสายแจก อันนี้ด้วยไหม เอาไปเลย นี่ไงตัวหลักหมื่นนะ ตัว 15,000โอ้พระเจ้าคือตัวผมเยอะไงผมก็กะว่าผมกะเอาระดับ mythic มาแจกอยู่แล้วแล้วไหนโชคลาภหุย น้องพี่ขอได้ไหมมันทำไงให้เราแบบว่า ทำวางที่เพิ่มยังไงครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโหผมอยากแบบว่าวางตัวละครเพิ่มอ่ะผมเห็นบางคนเขามีตัวละครวางเพิ่มด้วยโอ้โห นี่เขาเอามังกรมาโชว์อ่ะ คือแบบเขารู้ไงว่าเราอยากได้อ่ะเขาเลยมาแบบหมุนหมุนไม่หยุดเลย
ต้อง rebirth พี่เอา rebirth เหรอ rebirth คืออะไรวะ
แล้ว rebirth เขาทำยังไงครับเกิดใหม่อ้อไอเวนเอ้ยเกิดใหม่แต่เขาบอกว่าเกิดใหม่ตัวจะหายเนี่ย
ถ้าตัวหายมันจะกลับเข้ามาอยู่ในกระเป๋าผมหรือว่ามันจะหายไปถาวรเลย
ใช่พี่ตัวจะหายหมดเลยโอ้โหเราฟาร์มใหม่ก็ได้มั้งชิวๆอยู่แล้วไปดิฮึม เอาแล้วมีอีกขั้นเหรอ บอยเกียงหมดเป่าฮะพี่หมดตูด เหลือแต่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ยังมีคนคอยสนับสนุนเราครับเราฟาร์มใหม่เอา mythic กับตำนานมาไหมเอา mythic พอซื้อแท่นให้หมด 25,000นี่ว่ะ โอ้มีคนเอาตัวมาให้ครับใส่ดิวะ เอาเย่โอ้ตังก็หายอ่ะเมื่อกี้ตังผมจากมีแบบโอ้8,000 กว่าล้านอ่ะเกลี้ยงเลยเกิดใหม่ต่อเลยอ๋อเออใช่ใช่ เอ้ยกดเกิดใหม่ต่อไม่ได้นี่กดเกิดใหม่ต่อต้อง50 ล้านครับต้องใช้ตังค์50 ล้านแล้วก็ต้องมีตัวนี้ด้วยซึ่งตอนนี้ยังทำไม่ได้นะเราก็ต้อง ฟาร์มไปก่อนบ้านกูมังกรเต็มไปหมดเลย <laughs> แล้วเราก็ใส่ตัวเพิ่ม บึ้มเข้าไปเอ้ยมันคุ้มไหมเนี่ยน้องเอาตัวแบบโหดๆมาให้พี่แล้วก็ <laughs> พี่กดเกิดใหม่แล้วตัวมันก็หายเนี่ยอ๋องั้นเรากดเอาคืนน้องก่อนได้นี่หว่าลืมเลยแล้วเราก็ใส่กดใส่ตัวใหม่ครับ ดูดิจะเปลี่ยนไหมมีการเปลี่ยนแปลงเอ้ยมีการเปลี่ยนแปลงฮะดีมากเลยฮะทุกคน โอ้เรามี50 ล้านแล้วมาเราจะมากดเกิดใหม่กันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมถอนตัวก่อน ปึ๊บหยิบตัวออกครับเดี๋ยวพี่ฝากไว้กับน้องคนนี้กันน้องชื่ออะไรบูมน้องบูม เอาไป แล้วเดี๋ยวค่อยมาให้พี่ที่หลังพี่จะกดเกิดใหม่ละโอเคเวลาเกิดใหม่แล้ว ไปเลยครับพี่ เอ้าไอเชี่ยขาดไอตัวนี้น้องครับพี่ขอลงพี่ขอตัวอะไรก่อนเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวนี้พี่ไม่มี yeah yeah ทุกคนดีมากเลยครับดีจริงๆที่มีทุกคนแล้วต่อไปเกิดใหม่ได้อีกเหรอ100 ล้านโอเค เราจะมาทำแล้วมันมีสิ้นสุดไหมเนี่ยหรือว่าเราเกิดได้แบบ เกิดใหม่ได้เรื่อยเลยอันนี้ใช่ตัวเก่าผมไหมทำไมรู้สึกว่าตัวมันโหดกว่าเดิมวะ <laughs> เฮ้ยเวลากดล้างแล้วตรงนี้มันหายนี่หว่าไอ้ตรงที่เราซื้อ อ๋อแต่พื้นที่มันเพิ่มครับพื้นที่มันยังขยายอยู่เท่าเดิม50 ล้านแค่ผมว่าผมตัววันนี้พอแล้วมั้งแล้วเราก็ใส่ไปเรื่อยเก็บไปถึง100 ล้านแล้วเราก็รีฮะรู้สึกว่ามันจะซื้อได้เรื่อยนะตรงนี้โอ้72 ล้านแล้วครับเอาจะ100 ล้านแล้วเฮ้ยเราเกิดใหม่ได้ยังโอเคเรามีครบแล้วเอ้ยมีไม่ครบเหรอไม่มี2ตัวนี้ปะโอ้ ไม่มี2ตัวนี้ครับกูใส่ใหม่ เฮ้ยตัวนี้ไอ้ตัวนี้แบบส่วนใหญ่มันให้เงินเยอะเว้ยตัวเนี้ยมีแบบว่าโอ้โหหลายตัวจะกี่ตัววะเนี่ย <laughs> แต่ผมว่าเกิดใหม่รอบที่3ของผมเนี่ยก็คงได้พักแล้วฮะคงไม่ได้กดละคงจะอีกนานฮะกว่าจะได้กดเพราะว่าเราต้องการ2ตัวนี้2ตัวนี้มันหายากกว่าดูดิผมไม่มีสักตัวเลยนี่ไงครับพิซซ่าเอามีแล้วเหรอไหนอะ อ๋อเอาได้ตัวนี้มาละอ๋อพี่ขายพิซซ่าว่ะหน้าตาไม่อย่างไอตัวอะไรวะสปอนบ๊อบเลย พี่เอ้ยใช่เหรอใช่ตัวนี้เหรอตัวนี้มันตัวที่ต้องการมันเป็นตัวแบบมีแฮมบนหน้าด้วยมั้ง ใช่เหรอ ใช่ไหมไม่ใช่นะ เนี่ยมันไม่ใช่ว่ะน้องมาเปิดประตูตรงนี้ได้นะประตูตรงนี้เหรออันนั้นพี่เปิดไปแล้วไหนเนี่ยพี่เปิดไปแล้วพี่อยากรู้เหมือนกันตรงนี้เอาไว้ทำอะไรวะต้องการแล้วตรงนี้เราต้องเอาอะไรใส่ฮะไอตัวนี้เหรอแล้วตัวนี้มันตัวอะไรวะเนี่ยคือหน้าตาคือแบบผมไม่เคยได้อ๋อ เอ้ยไม่ใช่นี่มันรางวัลค้นหานักโทษทั้งหมดเป็นสีแดงเพื่อชนะมันต้องการอันนี้มันต้องการตัวนี้ครับซึ่งผมไม่มีแล้วผมไม่เคยได้มันด้วยเอ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น บอสถือกำเนิดแล้วเอ้ยบอสมากลับไปหาบอสก่อนดิ เอาไหนวะ คุณได้ปลดล็อกตัวฟื้นฟูใหม่แล้วเดี๋ยวนั้นแล้วไหนบอสอะหรือแม่งตายห่าไปแล้ว บอสตายไปแล้วเหรอสงสัยบอสเป็นผงไปแล้วฮะ ไม่ทันกินเอา mythic ออกเลยไหม mythic แม่งอุ้ย mythic ก็เป็นพันอยู่นะ อ๋อนี่ตัวอะไรวะเนี่ย what เอ้ยได้แล้วนี่เฮ้ยพี่ได้แล้วอยู่ๆพี่ได้พิซซ่าเฉยเลยเอาละครับได้เวลากดเกิดใหม่แล้วครับทุกคนไปดิวะ บึ้มบอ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 มเกลี้ยงฮะ ฝากกดไลค์ให้กันโครทีด้วยนะครับตอนนี้ผมกำลังทำอัปเกรดอยู่นะการเกิดใหม่แบบ rebirth รีพี่เบิร์ด